สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับที่ท่าลาดของเรา มีช้างมาใหม่หนึ่งเชือกนะครับ นี่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนอีสานเด้อ เป็นช้างที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปทำงานที่ ภูเก็ต นะครับเดินทางมาโอ้โห ไกลมากนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะฮะ ช้างทำไม คนเข้าใกล้ได้ จังเลยอ่ะ อ้าวนิสัยดีมากโอ้โหดูลักษณะสูงเหมือนซีดอเลย หางสวยมากครับผม โอ้โหหางสวยงามมากเลย คุณตาครับ ช้างเชือกนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่มนิ่ม
ชื่อนุ่มนิ่ม
แม่นุ่มนิ่ม
แม่นุ่มนิ่มอายุกี่ปีแล้วตา
ลูกประมาณ เต็มที่20 ปี
เต็มที่20 ปีโอ้หนุ่มๆเลย
หนุ่มเลย
เอามาจากไหนนี่
มา เกาะยังกระตู้ เกาะยังเกาะ เกาะสมุย
โอ้โห
บ้านก็อยู่
เกาะสมุย
บุรีรัมย์อยู่
เจ้าของตัวจริงอยู่ที่บุรีรัมย์
ครับบุรีรัมย์
อำเภอลำปลายมาศ
มาศ
โอ้
ของป๋าหนอง
ของป๋าหนองเหรออ๋อช้างป๋าหนองเลยนี่
เรานี่แหละ
แกมาบ่อยเนอะ นี่ครับโอ้โหหุ่นสวยงามมากเลย นี่คือควานของเขานะครับนี่ ควานมนนะฮะ เจ้าของพลายประกายแก้วนะครับเปลี่ยนจากพลายเป็นช้างพังซะแล้วนะครับนี่ โอ้โหหุ่นสูงมากเลยนะฮะสูง
ผมไปลง
เอาลงมันเหยียบหักดีเลย
โอ้สร้างงามครับอ่ะ ครับ นานๆขึ้นรถทีนะครับผมก็จะมีบ้างนะครับ ก็จะมีบ้างไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนช้างทราชเรานะครับอีกไม่นานก็คงเก่งนะฮะอีกไม่นานก็คงเก่งนะครับ ลุ้นนางลงรถนะฮะ ก็นานๆทีนะครับ มาลูกมามามายินดีต้อนรับมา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  มาอยู่ที่ท่าลาดสบายสบายมาเร็วมาเร็วถึงบ้านถึงซองเขาแล้วลูกมา เออเอาแบบนั้นก็ได้เออ ยังไม่ลงนะครับต้องสร้างความคุ้นเคยนิดนึงขอทำใจนิดนึง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ลงนะฮะยังไม่ลงเราก็ต้อง โอ้โหควานก๊อฟสุดยอดมากเลย นี่ มาเลยมาเลยตรงนี้มาแน่ มาแน่มาแน่มาแน่เออเออ นั่นแน่ลงได้แล้วลงได้แล้ว ลงได้แล้ว เออจำลูกจำเออมาอยู่ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของเรานะ นี่โอ้ยสูงคักสูงแน่จะได้สิขึ้นได้เฮานี่ สูโอ้สูสีพี่ดาวอีหลี เดี๋ยวไปเปรียบเทียบไปเทียบกันดูโอ้คักอีหลีวะ สร้างหยังสูงกระดอกกระเดียแท้ เฮาบ่ซื้อดอกสร้างสูงปานนี้ขึ้นบ่ได้ <laughs> ครับ มาถึงนะฮะก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มาถึงก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่มารดน้ำมนต์นะครับเรียกขวัญนะครับ มาต้อนรับนะครับนี่ นี่ น้องนุ่มนิ่ม โอ้โหนุ่มนิ่มเหมือนชื่อหรือเปล่าเนาะ ลักษณะ โอ้โห หน้า ยาวหน้าใหญ่นะหู ฉีกนิดนึงนะครับมีรอยแหว่งนิดนึงนะครับ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่มารดน้ำนะครับ มารดน้ำให้นะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้านท่าลาดนะครับนี่บ้านพายประกายแก้วครับผม ตัวแทนของพายประกายแก้วนะครับนี่ ตอนนี้ไม่มีงาแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นช้างพังนะครับ สาวสวย ของแท้ต้องควานเม่นนะ
อันมาแข้งมาแข้งครับมา โอ้ยมาแข้ง มาแข้งมาแข้งมา มาโอ้ยมาแข้งโอ้ยไปยังได้จับรถไป
ไอ้ที่ว่าผู้ใดบอกผู้ใดแนะนำ เอ้านิ่งเอาลงเอาลงเอาลง เอาลง ขึ้น ขึ้น ไปแน่ ขึ้น
เอา
ได้เบื้องไงเพื่อได้เราให้ได้ปัญญาไอ้คิม เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ปานพังสุนารีบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์รอดเลย สูงมากนะครับแม่ๆครับผม เป็นช้างลักษณะที่สูงนะครับ สวย สาวนะครับ มาอยู่ท่าลาดแล้วไม่สูงแน่นอนคอยดูนะครับ เจ้าของจะเลี้ยงดีเกิน <laughs> นี่ครับทำพิธีรับขวัญนะครับ รับขวัญพังนุ่มนิ่มนะฮะ โอ้ย มันอยู่พุ่นกับจอยแน่ละเนาะ เดี๋ยวมาอยู่บ้านเฮาบ่พอปีดอกแต่เบิ่งไปหยังหลังม่อนเมืองกึ่งเนี่ย สร้างเตี้ยเลยล่ะสิเบิ่ง <laughs>
ผ่านแม็กกี้เนาะ
แม่น แม็กกี้จังซี่ล่ะของยองจังซี่แหละเอาไปเอามานี่คือหมูน ก็ น้องนุ่มนิ่มก็กำลังเหนื่อยเนาะมาเดินทางมาไกลมากๆนะครับ ตั้งแต่เกาะสมุย ออกมา4 โมงเย็น มาถึงนี่โอ้5 โมงกว่า <laughs> 5 โมงเย็นทั้งวันเลยนะครับ ยืนมา24 ชั่วโมงนะฮะ25 ชั่วโมงนะครับผม โอ้ อดทนนะ นี่มาคำมาคูณให้เขาเด้อ น้องนุ่มนิ่ม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังกันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไปด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อน สวัสดีครับผม